สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องข่าวสารลิเวอร์พูลในวันที่ 13 พฤษภาคม 2024 นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ที่ข่าวแรกเลยนะครับผม วันนี้ลิเวอร์พูลมีแข่งกับแอสตันวิลล่านะครับผมในเวลา ตี 2 นะครับผมก็ถ้าใครดูไหวก็ดูนะแต่ผมไม่ดูแล้วหนึ่งนะครับผม ก็เรื่องของพรีวิวกันก่อนเลยนะครับผมคาดการณ์ 11 ตัวจริงของ ทั้งสองนะครับผม เริ่มกันที่ลิเวอร์พูลนะครับผมมาในแผน 4-3-3 นะครับผมผู้รักษาประตูเป็นอาริซงเบเกอร์กองหลังเป็นจาเรลคอนซ่ากับวานไดนะครับผมแบ็กนะครับผมเป็นทางด้านของเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับผม แบ็กฝั่งซ้ายนะครับผมเป็นทางด้านของโรเบิร์ตสันนะครับผมกองกลาง3ตัวเป็นทางด้านของ เอเลียตเอนโดแล้วก็แม็กลิสเตอร์นะครับผม ส่วนแดนหน้า3ตัวนะครับผมเป็นทางด้านของซาร่ากักโปดิอาสนะครับผม ส่วนแอสตันวิลล่านะครับผมมาในแผน 4-2-2 นะครับผม เอาขออภัยนะครับผม 4-4-2 นะครับผมผู้รักษาประตูเป็นทางด้านของมาร์ติเนสนะครับผมกองกลางเป็น ทอเรสนะครับผมกับคาร์ลอสนะครับผมส่วนแบ็คนะครับผมเป็นดิงค์กับ คอซ่านะครับผม ส่วนกองกลาง2ตัวนะครับผมเป็นแม็กกินกับหลุยส์นะครับผมส่วนปีกต่ำเป็น ไดบี้กับเบลลี่นะครับผม ส่วนกองหน้า2ตัวนะครับผมเป็น วอสกินกับดูแรนนะครับผมดูรานนะครับผมขอโทษครับ ส่วนอัปเดตตัวเจ็บกันหน่อยนะครับผมก็ลิเวอร์พูลมีทางด้านของโจเอลมาติปกับเตียโกคันทาร่าแล้วก็เดียโกโจต้านะครับผม ส่วนแอสตันวิลล่านะครับผมมี คามาร่านะครับผมแล้วก็ บูเอนเดียนะครับผมแล้วก็มิงส์แล้วก็แรมซี่ โรเจอร์ โมเรโน เทเรแมนนะครับผมแล้วก็ซานิโอโรนะครับผม ก็ในเรื่องของ Head to Head นะครับผม ในฐานะพรีเมียร์ลีกนะครับผมลิเวอร์พูลยังไม่เคยแพ้นะครับผมกับแอสตันวิลล่า6 นัดหลังสุดนะครับผมลิเวอร์พูลชนะไป5แล้วก็เสมอไป1นะครับผม โอเคในเรื่องของทีมฟอร์มณปัจจุบันนะครับผม แอสตันวิลล่าเพิ่งแพ้ โอลิมปิกอสมา 2-0 แพ้ไบรตันมา 1-0 แล้วก็โอลิมปิกอสอีก 4-2 นะครับผมแล้วก็เสมอกับเชลซีแล้วก็ชนะทางด้านของบอร์นมัธมา 3-1 นะครับผม ส่วนลิเวอร์พูลทีมฟอร์มนะครับผมเพิ่งชนะทางด้านของ ท็อตแนมท็อปสเปอร์มาได้เสมอเวสต์แฮม 2-2 นะครับผมแล้วแพ้เอเวอร์ตันมา 2-0 ชนะฟูลแลมมา 3-1 ก็ชนะอตาลันตามา 1-0 นะครับผม ก็ เกมนี้จะไปแข่งกันที่วิลล่าปาร์คนะครับผม ส่วนผู้ตัดสินในเกมนี้คือไซมอนฮูเปอร์นะครับผม หวังว่าเกมนี้เขาจะไม่ตัดสินผิดพลาดนะครับผม โอเค ข่าวการซื้อขายกันหน่อยนะครับผม ก็ ทางสื่อ Transfer Sector นะครับผมก็ได้คาดว่า ลิเวอร์พูลนะครับผมพร้อมที่จะจ่ายค่าฉีกสัญญาของโมฮัมเหม็ดคูดุส ในราคา 85 ล้านปอนด์นะครับผม ก็ถือว่า เป็นคนที่มีราคาสูงนะครับผม แต่สามารถเล่นได้ทั้งปีกซ้ายปีกขวา แล้วก็กองหน้า กองกลางตัวรุกก็ยังได้นะครับผม ก็ถือว่าเป็นนักเตะที่สารพัดประโยชน์นะครับผม ก็ข่าวต่อไปนั่นเองนะครับผมหลุยส์ ดิอาซนะครับผม ก็ได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมนะครับผมว่า ผมมีความสุขมาก ฉันขอบคุณพวกเขามากสำหรับสิ่งที่พวกเขาทำ ฉันมักจะออกไปเดินข้างนอกสนามอย่างมีความสุขเสมอ เพราะฉันรู้ว่าฉันได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับผม และหลุยส์ ดิอาซก็ได้พูดต่อว่า ตั้งแต่เริ่ม อาชีพจนถึงวันนี้ ผมรู้สึกว่าเวลาผ่านไปหลายปี และการใช้ชีวิตในแต่ละทีมที่แตกต่างกัน การมาสู่สโมสรที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้คือลิเวอร์พูล ทำให้ผมได้เรียนรู้มากมาย คุณได้เรียนรู้ มากขึ้นเรื่อยๆ ในการเป็นมืออาชีพ เป็นคนที่ดีขึ้น และเพื่อนร่วมทีมที่ดี และคนดี ความจริงก็คือฉันมีความสุขมากที่ได้มาอยู่ที่นี่ ปีนี้ก็ยอดเยี่ยมมาก กำลังมาถึงสโมสร ฉันไม่มีสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนั้นเลย โดยส่วนตัวแล้ว ผมพยายามทำให้ดีที่สุด พยายาม ทำให้ได้ 100% เสมอ โดดเด่นในสนาม เสมอนะครับ ผมขออภัย ซึ่งเป็นสิ่งที่ฉันมาที่นี่เพื่อ ผมรู้สึกขอบคุณพระเจ้าเสมอสำหรับทุกๆโอกาสนะครับผม แล้วเขาก็ได้พูดต่อว่า เดียนะครับผมก็ได้พูดหลังจากที่เหมือนพลาดแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับผมว่า สำหรับเราการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก และการแข่งขันทั้งหมดที่เราเข้าร่วมเป็นสิ่งสำคัญ แต่ก็น่าเสียดายที่ผลการแข่งขันในช่วงหลังๆนี้เราไม่สามารถบรรลุผลได้ เราล้มตามหลังในฐานะทีม แต่เรา สร้างฤดูกาลที่ดี ทั้งหลายบุคคลและเป็นกลุ่ม มีหลายสิ่งที่ต้องปรับปรุงเพื่อที่เราจะได้มีฤดูกาลที่สมบูรณ์แบบ แต่เรามีความสุขพอที่ได้อยู่ที่นี่นะครับผม นี่คือการให้สัมภาษณ์หลังเกมของหลุยส์ ดิอาซนะครับผม ข่าวต่อไปนะครับผม ก็เหมือนเป็นการมานั่งคุยกันนะครับผม คือ round table นะครับผม ก็คือการคุยกันแบบโต๊ะกลมนะครับผม แล้วเขาก็ได้เหมือนพูดว่า ผมจะจำเรื่องราวนี้ไปจนวันตายนะครับผม เขาก็ได้กล่าวว่าเห็นได้ชัดว่าเราสร้างช่วงเวลาที่พิเศษจริงๆ ในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา มันง่ายที่จะพบหากคุณใส่ใน YouTube ว่าการเฉลิมฉลองของลิเวอร์พูลหรือช่วงเวลาสำคัญของลิเวอร์พูลหรือเกมสำคัญ หรืออะไรก็ตามบน YouTube นั่นคือเหตุผลที่เราทำสิ่งที่เราทำ นั่นคือสิ่งที่คุณต้องการจะรู้สึก และสิ่งที่คุณไม่สามารถได้รับเพียงพอ มันเป็นช่วงเวลาที่หายากมาก ที่คุณไม่สามารถได้รับในชีวิตปกติ เพราะ คุณต้องรวบรวมกลุ่มฟุตบอลที่มีพรสวรรค์มากมายมารวมกัน ผู้เล่นและฝูงชนที่หลงใหลอย่างมาก จากนั้นคุณสามารถสร้างอะไรแบบนั้นได้ พิเศษอย่างยิ่งจนกว่าฉันจะตาย ฉันจะดูสิ่งเหล่านี้เป็นครั้งคราวและในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เราก็ได้สร้างช่วงพิเศษเหล่านั้นขึ้นมานะครับผม นี่คือคำพูดคล็อปนะครับผม ว่าเขาจะดูลิเวอร์พูลหรือติดตามลิเวอร์พูลไปจนวันตายนะครับผม ต่อไปนะครับผม นี่คือ คำพูดของเป๊ปไรเดอร์นะครับผม ความรู้สึกที่ฉันได้รับ จากการได้เห็นแฟนๆ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้หากพวกเขา ไม่ผลักดันเราและมอบแสงสว่างและไฟให้พวกเราเสมอ พวกเขาบอก ศักดิ์สิทธิ์ 3 ประการ เชงลี่กล่าวว่าแฟนบอลผู้จัดการทีมซึ่งในกรณีนี้ คือเจเกนคล็อปและนักเตะพวกเขาทั้ง3คิดเหมือนกันเกี่ยวกับเกมนี้ นั่นคือพื้นฐานของทุกอย่าง และผมก็เชื่อเช่นนั้น เราสามารถสร้างสิ่งนั้นขึ้นมาได้ และแฟนๆก็คิดแบบเดียวกับ นักเตะและเกม ผมคิดว่านั่นคือสิ่งที่พิเศษจริงๆ ก็คือเป๊ปไรเดอร์ก็ได้กล่าวถึงบรรยากาศของลิเวอร์พูลนะครับผม ว่ามันช่างมหัศจรรย์จริงๆอะไรประมาณนั้นนะครับผม ข่าวต่อไปนะครับผมก็เกี่ยวกับ คล็อปนะครับผมได้พูดว่า วิธีการ ทำให้กักโปสามารถคืนฟอร์มได้นะครับผม โอเค เราคุยกันเมื่อ 4 หรือ 5 สัปดาห์ก่อน และเราไม่คิดว่า เกี่ยวกับสิ่งที่เราพูดกันมากนัก มันเป็นเพียงจุดเปลี่ยนที่เราพูดคุยกัน คุณบอกว่าคุณเคยมีปัญหามาก่อน และคุณมีปัญหาในอนาคต มันก็เป็นเช่นนั้น แต่คุณต้องผ่านมันไปให้ได้ แล้วคุณจะทำยังไง ดังนั้นในบางครั้งในฐานะมนุษย์ เราก็แค่ปล่อยไป ตามจากมือของเรา และพูดว่ามันไม่ใช่เวลาที่ดี ฉันพยายามอย่างหนักจริงๆ ฉันสนุกกับสิ่งที่ฉันทำ แต่มันก็ไม่ได้เป็นความจริง ดังนั้นเราต้องซื่อสัตย์กับตัวเองในช่วงเวลาเหล่านั้นนะครับผม โอเคนะครับผม วันนี้ก็ ข่าวลิเวอร์พูลในวันที่ 13 พฤษภาคม 2024 นะครับผม มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ